เดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันเลยนะฮะทำไปพร้อมๆกันเลยก็ เอ่อ อ่านอ่านโจทย์ไปด้วยกันแล้วช่วยช่วยกันตอบ ข้อไหนที่ ที่ยังไม่ได้เรียนแล้วแล้วเป็นสิ่งที่อธิบายได้ด้วยความรู้ที่เรามีอยู่ประมาณสักม หนึ่งเนี่ยนะฮะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแต่ข้อไหนที่มันต้องใช้ความรู้เกินไปเยอะ ก็ข้ามเลยนะครับโอเคไหม นั้นไม่ต้องซีเรียสนะเหมือนฝึกทำโจทย์ ล่วงหน้าหรือย้อนหลังทบทวนนั่นเองอ่าข้อสามสิบเอ็ด เริ่มต้นจากข้อสามสิบเอ็ดเลย ดอกยางรถยนต์มีไว้เพื่ออะไรเรารู้ไหมรู้จักดอกยางไหม
ตรงไหนนะ
ล้อล้อรถมันจะมีดอกยาง เคยเห็นล้อรถใช่ไหม อ่า
เคยเห็นอยู่นะ
เอ่อ ดอกยาง เป็นงี้นี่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 เนี่ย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 อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเงี้ยเห็นยัง เนี่ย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 พวกเนี้ยพวกเนี้ย เขาเรียกว่าดอกยางรถยนต์นะครับเนี่ยดอกยาง ซึ่งมีหลายแบบนะ แล้วถ้าเกิดว่าเราสังเกตเนี่ย เราเคยเห็นรถยนต์เวลาที่เขาขับแล้วก็ถนนมีน้ำ รถยนต์บางรุ่นหรือว่าดอกยางบางประเภทนะลองไปสังเกตนะมันจะมีการรีดน้ำออกมาจากพื้นถนนแตกต่างกันบางอันรีดออกมาข้างหลังบางอันรีดออกไปข้างๆนะครับ เพราะนั้นดอกยางรถยนต์มีไว้เพื่ออะไรครับมาตอบเลย กอไก่ถูกไหม ลดแรงเสียดทานระหว่างล้อ กับพื้นถนนถูกถูกหรือผิด
อืม
แรงเสียดทานเราเรียนแล้วใช่ป่ะ ในวิทยาศาสตร์
แบบ
อ่า เอ่อดอกยางรถยนต์ก็มีคุณสมบัติคล้ายกับดอกยางของรองเท้าอะครับรองเท้าเราเองถ้าเราพลิกเอารองเท้าขึ้นมาดูเนี่ยเราจะพบว่าข้างใต้รองเท้าก็มีสภาพเป็นดอกยางใช่ไหม นั่นแหละเขาเอาไว้ลดหรือเพิ่มแรงเสียดทานครับผม
เอาไว้เอ่อเพิ่มเปล่า
เพิ่มเพราะนั้นกอไก่ผิด เห็นไหมกอไก่ผิด ขอไข่เพิ่มแรงเสียดทานระหว่างล้อกับถนนกอไก่ถ้ากอไก่ผิดขอไข่จะต้องถูกแน่นอน ถูกไหมฮะ ข้อคอควายทำให้รถยนต์เกาะกับพื้นถนนได้ดีคอควายถูกหรือผิด เกาะถนนแปลว่าอะไรคำว่าเกาะถนนแปลว่าอะไร ทำไมทำหน้างงเหมือนคนที่ไม่เคยเรียนเรื่องแรงเสียดทาน ติ๊กตักติ๊กตัก
เออ
ตื่นยัง
เออแล้วเข้าใจยังงงอยู่อะ
ยังงงๆอยู่ อ่ะอ่ะอธิบายครับว่าเกาะถนนให้มา <coughs> สมมุติว่าอันนี้เป็นรถยนต์เรามองมุมสูงปึ๊บปึ๊บรถยนต์มีสี่ล้อนะครับเขาก็วิ่งไปดีๆแหละ แล้วตรงนี้เป็นทางโค้ง โอเคไหมทางโค้งอย่างนี้ นะเส้นถนนใช่ไหมเส้นถนน อะไรอย่างนี้ ถ้ารถยนต์มันไม่เกาะถนนสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาวิ่งมาแล้วเขาเข้าโค้งไม่ได้เขาจะไปทางนี้เลย เขาเรียกว่าอะไรนะ คือมันไม่เลี้ยวอ่ะมันไม่เลี้ยวอ่ะ ถ้าถ้าไปข้างหน้าเลยเขาเรียกว่าแหกโค้งใช่ป่ะ เคยได้ยินไหมคำว่าแหกโค้งอ่ะ
เคยได้ยินอยู่นะ
เอออย่างเงี้ยเรียกว่าไม่เกาะถนนแต่ถ้าเกิดเลี้ยวไปตามโค้งได้เรียกว่าเกาะถนน ซึ่งสภาพการที่เกาะถนนได้อะจะต้องมีใช้แรง เสียดทานครับผม ดังนั้นล้อรถยนต์ทำให้เพิ่มแรงเสียดทานการเพิ่มแรงเสียดทานก็ทำให้รถยนต์เกาะถนนเมื่อมันเกาะถนนมันจะไม่แหกโค้ง โอเคไหม เข้าใจยัง
ครับ
เออ รถปกติอ่ะเวลาที่เขาขับอ่ะมันไม่แหกโค้งหรอกแต่ว่ามันมักจะแหกโค้งมีอยู่สองสาเหตุครับ หนึ่ง คือแรงเสียดทานรถฮะ เอ่อ เช่นฝนตก มีน้ำ อยู่ระหว่างถนนกับล้อ แล้วแทนที่ ล้อจะวิ่งบดอยู่บนถนนเนี่ยกลายเป็นล้อวิ่งอยู่บนน้ำครับ มันเลยลื่น แรงเสียดทานมันลดลง ดังนั้น ล้อรถยนต์ที่ดีเวลาที่ขับ ตอนที่ถนนมันเปียกเนี่ยมันต้องรีดน้ำออก ทำให้น้ำกระจายออกด้านข้างด้านหลังด้านไหนก็แล้วแต่เพื่อที่ให้ยางรถยนต์แนบกับพื้นถนนให้ได้มากที่สุด โอเคไหม
ครับ
กับสอง คือมาเร็วไปครับ รถเนี่ยเร็วไป เร็วเกิน คือพอรถมันขับมาเร็วเกินแบบเข้าโค้งแล้วไม่ยอมเบรกอ่ะเหมือนพวกเมาแล้วขับอะไรเงี้ยนะฮะ ถึงจะเลี้ยว ก็ไม่ได้ครับเพราะว่าความเร็วมันเกินเกินกว่าอะไร เกินกว่าแรงเสียดทานรับไหวฮะ แรงเสียดทานเป็น F เล็กเนาะเกินกว่าแรงเสียดทาน F เล็กเนี่ยรับไหว พอมันเกินปุ๊บมันแหกโค้งเลย ซึ่ง เอ่อตอนเนี้ยมมต้นเนี่ยมหนึ่งมสองอะไรเงี้ย เขาแค่เรียนเพื่อที่เล่าให้เราฟังเฉยๆว่ามันมีเหตุการณ์อย่างนี้นะแล้วให้เราไปสังเกตเวลาที่เรานั่งรถนะ นะฮะเวลาที่เรานั่งรถสังเกตนะ เวลาที่พ่อขับรถเนี่ย เอ่อจะเข้าโค้งเขาต้องเบรกก่อน เบรกก่อนถึงโค้งนะไม่ใช่เบรกในโค้งนะ โอเคไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปสังเกตนะ เออเขาเห็นข้างหน้าเป็นโค้งปุ๊บเขาจะต้องเบรกก่อนหรือว่าชะลอรถเพื่ออะไรเพื่อข้อสองครับให้รถมันไม่เร็วเกินไป แรงเสียดทานจะได้ทำให้เลี้ยวโค้งได้ นะโดยเฉพาะวันที่ฝนตกเนี่ยยิ่งต้องชะลอหนักเลยเพราะว่าพื้นถนนมันลื่น เนื่องจากฝนตกทำให้แรงเสียดทานมันลดลงไปอีกคือการเลี้ยวโค้งเนี่ยมันเลี้ยวได้เพราะแรงเสียดทาน โอเคไหม ตอนนี้รู้แค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวพอเรียนเรื่องมเอ่อประมาณมสี่หรือมห้านะฮะสี่เทอมสองหรือห้าเทอมหนึ่งเนี่ย จะคำนวณสิ่งนี้ได้เรียกว่าอยู่ในการเคลื่อนที่แนวเส้นโค้งนะครับคำนวณได้เลยว่าเอ่อ จะเลี้ยวโค้งต้องใช้ความเร็วเท่าไหร่ ถึงจะเลี้ยวได้ หรือว่าถ้าอยากใช้ความเร็วเยอะจะต้องยกพื้นถนนขึ้นมากี่องศา ถ้าเราเคยสังเกตว่าบนทางด่วนอ่ะ เวลาที่เขาเลี้ยวบนทางด่วนพื้นมันจะเอียง นะ เนี่ยพวกนี้ลองไปสังเกตดูคือวิทยาศาสตร์เป็น ความรู้ที่ ที่เกิดจากการสังเกตแล้วก็นักวิทยาศาสตร์หรือว่าคนที่เอาข้อมูลความรู้พวกนี้มาใช้อ่ะ เขาก็เอามาใช้แล้วก็เกิดประโยชน์นะครับเพราะนั้นแรกเริ่มเลยเราต้องไปสังเกตเรื่องพวกนี้ก่อนนะ นี่ข้อที่หนึ่งเรื่องแรงเสียดทาน